บ่ได้ถ่ายไว้ซั่นเดะก็เลยสิพามาลุ้นกัน ตอนเช้านี้ล่ะ หนาวเย็นคักใส่เสื้อสามตัวของมื้อนี้ ไปไปลุ้นกันเด้อ ไปพี่น้อง ไปลุ้นกัน เป็นอี โอ้ย <coughs> เห็นกับหายนึกว่ามันสิลั่น กลับบ่ลั่นมาพี่น้อง โอ้ เหียสิใต้ กับบ่ลั่น